รู้ไหมว่าซิโนไทย บริษัทรับเหมาก่อสร้างเจ้าใหญ่ของไทย เป็นของตระกูลชาญวีรกูล ซิโนไทยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยชวรัตน์ชาญวีรกูล บิดาของอนุทิน ก่อนจะปรับโครงสร้างใหม่เป็น Stecon ซึ่งดำเนินมานานถึง เจ็ดสิบ ปี และมีรายได้ในแต่ละปีต้องแตะหมื่นล้านบาท Stecon คือผู้อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของอภิมหาโครงการมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าฝั่งคมนาคม หรือก่อสร้างอาคาร อาทิ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สะพานพระราม แปด Airport Rail Link อาคารกีฬาแห่งประเทศไทย และหนึ่งในนั้นคือ สปายสภาสถาน รัฐสภาแห่งใหม่ ย่านเกียรติกาย ที่มีงบก่อสร้างทะลุมากกว่า สามพัน ล้าน และวันนี้ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ยังเป็นตระกูลชาญวีรกูล ผ่านบริษัทโฮลดิ้ง ซี ที Venture และบริษัทลูกอีกหลายแห่ง รวมแล้วเฉียด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก ครอบครัวนี้ยังคงอยู่เบื้องหลังโครงการก่อสร้างที่ใช้งบมหาศาลที่สุดของประเทศ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับเรื่องนี้